ภารกิจแรกนายกอนุทินลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ไปเปิดอาคารผู้ป่วยนอกใหม่ที่โรงพยาบาลพิจิตร ยกระดับ Smart Hospital รองรับผู้ป่วย ส่งมอบรถพยาบาล สิบสี่ คัน เสริมทัพดูแลคนพิจิตรกว่า ห้าแสน คนค่ะ ในวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ไปเป็นประธานเปิดอาคารผู้ป่วยนอกหลังใหม่ของโรงพยาบาลพิจิตรมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ซึ่งเป็นอาคาร ห้า ชั้น พื้นที่ใช้สอย แปดพันห้าร้อย ตารางเมตร ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการแก่ประชาชนในจังหวัดกว่า ห้าแสน คน พร้อมส่งมอบรถพยาบาล สิบสี่ คัน แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รวมถึงมอบโล่แก่ผู้สนับสนุนการพัฒนาโรงพยาบาล โดยอาคารใหม่แห่งนี้นะคะ ก็เป็นผลจากการผลักดันงบประมาณตั้งแต่นายอนุทินดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ และก็เป็นคำตอบต่อปัญหาความแออัดจากยอดผู้ป่วยนอกที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน อาคารผู้ป่วยนอกหลังใหม่นี้จัดสรรพื้นที่บริการอย่างครบวงจรค่ะ เพื่อให้สอดรับกับการขยายตัวของจำนวนผู้ป่วยโดยนายกอนุทินก็กล่าวชื่นชมการทำงานของกระทรวงสาธารณสุข และก็หน่วยงานในจังหวัด ที่ร่วมผลักดันโรงพยาบาลพิจิตรสู่ Smart Hospital ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Telemedicine และ Health Data Center รวมถึงย้ำบทบาทสำคัญของอสม.ที่เป็นเสมือนหมอประจำบ้านค่ะ ช่วยเชื่อมโยงบริการสุขภาพกับชุมชนอย่างใกล้ชิด นายกระบุอีกนะคะว่าอาคารแห่งนี้ไม่เพียงเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางการแพทย์แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความร่วมมือ ระหว่างภาครัฐ เอกชนและประชาชน ที่ต้องการจะยกระดับระบบสุขภาพของจังหวัดพิจิตรให้ทันสมัย เข้าถึงง่าย แล้วก็มีคุณภาพ พร้อมเดินหน้าสนับสนุนนโยบายสำคัญอย่างบริการฟอกไตฟรี ซึ่งมีผู้รับบริการในจังหวัดแล้วกว่า แปดพันแปดร้อย ราย นับเป็นอีกก้าวสำคัญที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนค่ะ